สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Trader KP Talk อีกครั้งค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเรื่องเด่นประเด็นร้อนจริงๆค่ะ กับคณะผู้พิพากษา 17 คนของศาลโลกนะคะ ได้มีการอ่านคำแถลงในเรื่องของการออกคำสั่งฉุกเฉินให้อิสราเอลยุติการปฏิบัติการโจมตีทางกาซาค่ะ สืบเนื่องมาจากคดีที่แอฟริกาใต้นะคะ มีการกล่าวหาว่าอิสราเอลเนี่ยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์จากการโจมตีกาซาทั้งทางบกและทางอากาศค่ะ ในขณะที่ตัวของอิสราเอลนั้นก็มีการแก้ต่างข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยยืนยันว่าการโจมตีกาซานั้นเป็นไปเพื่อป้องกันตนเองค่ะ หลังจากที่ถูกกลุ่มฮามาสบุกเข้ามาโจมตีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ โดยปฏิบัติการทั้งหมดเนี้ยของทางทหารอิสราเอลเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศค่ะ วันนี้เราร่วมพูดคุยกันสดๆร้อนๆด่วนๆเลยค่ะ กับดร.รุสตัม หวันสู อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ อาจารย์รุสตัมสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนาโอมิครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องรบกวนอาจารย์ด้วยจริงๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเด่นประเด็นร้อนเนาะ ขอคุยด้วยสักเล็กน้อยค่ะอาจารย์
ใช่ครับ ยินดีครับผม
จากคำตัดสินของศาลโลกค่ะ คำสั่งของศาลมีอะไรบ้างคะ
ครับผมครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะประเด็นสำคัญนะใน
ค่ะ ไม่ทราบว่า ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอาจารย์ไหมคะ เหมือนเราจะ สัญญาณจะขาดหายไปสักเล็กน้อยค่ะ
ครับตอนนี้ได้ยินไหมครับ
เดี๋ยวยังไงรบกวน อ๋อได้ยินแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ได้ยินแล้วนะฮะ ครับสักครู่นะครับ
เนื่องจากวันนี้เป็นเรื่องเด่นประเด็นร้อนจริงๆนะคะ การจะ เลยจะต้องรบกวนอาจารย์รุสตัม
ครับโอเคครับ
แบบด่วนๆเลยค่ะวันนี้ทาง Trader KP ได้รับเกียรติจริงๆค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ ได้ครับ ก็วันนี้นะผู้พิพากษานะศาลโลกเนี่ยจำนวนมีทั้งหมดนะ17 คนด้วยกันนะครับ ก็คำที่ได้ แถลงตัดสินออกมานั้นเนี่ยนะคือตอนที่แอฟริกาใต้เนี่ยยื่นเรื่องเข้าไปเนี่ยนะมีอยู่2 ประเด็นที่สำคัญนะฮะหนึ่งก็คือประเด็นที่ว่าการกระทำของอิสราเอลในกาซานี้เนี่ยเป็น
ค่ะ
genocide นะหรือไม่ นะ ประเด็นที่2ก็คือว่าได้มีการเรียกร้องขอให้ทางศาลโลกนั้นเนี่ยได้ให้มี ceasefire หรือว่าการหยุดยิงนะฮะออกมาทันทีใช่ไหมนั่นคือสองประเด็นสำคัญนะแต่ ในวันนี้เนี่ยศาลโลกเนี่ยได้ เน้นไปยังประเด็นหาทางออก ที่ว่าเป็น เรียกว่าทางออกฉุกเฉินณเวลานี้นะหมายความว่าวันนี้จะเน้นไปประเด็นที่ว่าจะให้มีการหยุดยิงหรือไม่ส่วนการตัดสินว่าจะเป็น genocide หรือไม่นั้นเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่อาจจะเป็นปีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นในประเด็นด่วนในวันนี้ในประเด็นที่2นั้นนะว่าจะให้มีการหยุดยิงหรือไม่เนี่ยนะฮะ ใน คำตัดสินนะของศาลโลกนะหรือ ICJ เนี่ยในประเด็นที่1ก่อนนะฮะว่า ทางศาลโลกนั้นเนี่ยมีอำนาจในการตัดสินหรือไม่เนี่ยนะฮะ ก็ ทางศาลโลกบอกว่าศาลโลกนั้นเนี่ยมีอำนาจในการที่จะพิจารณานะใน คดีประเด็นนี้นะฮะแล้วก็ ในส่วนที่2นะฮะ ทาง ศาลโลกเนี่ยได้บอกว่าทางอิสราเอลนั้นเนี่ยจะต้อง ใช้มาตรการ เนี่ยอย่างเต็มที่เนี่ยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ มีการกระทำการ genocide เนี่ยนะ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยในอิสราเอลนะคำ ตัดสินออกมานะที่ 15-2 นะแล้วก็ในประเด็นถัดไปเนี่ยนะฮะก็คือทางศาลโลกได้บอกว่าอิสราเอลเนี่ยนะจะต้อง สร้างความมั่นใจว่านะมาตรการด้านการทหารนั้นเนี่ยนะฮะจะต้องไม่สร้าง การ ไม่ ลุกลามไปเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะใน คำตัดสินนะที่ 15-2 นะฮะ สักครู่นะ
ค่ะ แล้วการดำเนินการต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อคะ
ตอนนี้เรียกว่ากำลังเปิดดูไปพร้อมๆกันครับผมครับ ครับผมแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่ สำคัญในวันนี้เนี่ยก็คือว่า ศาลโลกเนี่ยกำลังจะบอกว่าการกระทำของอิสราเอลนั้นเนี่ยนะ เข้าข่ายหรือว่ากำลังดำเนินการไปสู่สิ่งที่เรียกว่า genocide เพียงแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้บอกว่าเป็น genocide แต่ว่า ให้หยุดยั้งทุกอย่างที่จะกระทำการในรูปแบบที่ว่าลักษณะที่ว่าเป็น genocide นะให้ prevent นะให้ป้องกันการที่จะ เกิดกระทำการในแบบเป็น genocide นะแล้วก็ใน ประเด็น ต่อมานะก็คือว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยจะต้อง ใช้มาตรการเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพและก็ทันทีนะในการที่จะ รักษานะชีวิตของผู้คนนะในฉนวนกาซานี้ก็ออกมาด้วยคะแนนนะ16-1นะ แล้วก็ จะต้อง ใช้มาตรการนะเพื่อที่จะ ป้องกันนะ การกระทำ ที่จะเข้าข่าย ใน Genocide Convention เนี่ยในมาตรา 15-2 นะ แล้วก็ อิสราเอลนั้นเนี่ยนะจะต้องส่งรายงานกลับมายังศาลโลก ภายในเวลา1เดือนหมายความว่าต้องไปตรวจสอบนะอิสราเอลต้องไปตรวจสอบว่าการกระทำที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะได้มี เรื่องใดที่ว่าเสี่ยงต่อ การที่จะเกิด genocide เกิดขึ้นบ้างนะและอิสราเอลนั้นแก้ไขอย่างไรแล้วก็จะต้องส่งรายงานกลับมาในภายในเวลา1เดือนนะฮะ ทีนี้จาก ที่ศาลโลกเนี่ย ได้แถลงออกมานั้นเนี่ยได้มีคำตัดสินออกมานั้นเนี่ยประเด็นที่เราอาจจะต้องเน้นประการที่1คือ ศาลโลกเนี่ยนะฮะบอกว่ามีอำนาจในการตัดสินใจนะแต่เรื่องที่สำคัญก็คือว่า ศาลโลกนั้นไม่ได้บอกให้ทางอิสราเอลนั้นเนี่ยหยุดยิงตามที่ทางแอฟริกาใต้นั้นเนี่ยได้
ค่ะ
ยื่นเข้าไปว่าจะต้องมีคำตัดสินออกมาว่าให้มีการ หยุดยิงโดยทันทีแต่ว่าศาลโลกไม่ได้กล่าวเช่นนั้นเพียงแต่ว่า บอกว่า ให้ทางอิสราเอลนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังนะหรือว่าจะต้อง ไม่ให้การกระทำหลังจากนี้เนี่ยลุกลามไปเป็นขั้น genocide หรือว่าในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลายคนเฝ้ารอนะว่าจะมีคำตัดสินศาลโลกมาให้หยุดยิงนะแล้วอิสราเอลนั้นเนี่ยจะต้องฟังต้องทำตามสหรัฐอเมริกานั้นจะต้องทำตามหลายชาติต้องทำตามนั้นเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดไม่ได้มีมาตรการที่สั่งเนี่ยให้มีการหยุดยิงเกิดขึ้นนะแต่ทีนี้ประเด็นหนึ่งจากคำตัดสินของศาลโลกเนี่ยที่ต้องพูดถึงก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยนะ ศาลโลกมีอำนาจในการตัดสินแล้วนะแล้วก็ศาลโลกเนี่ยกำลังจะบอกว่าการกระทำของอิสราเอลนั้นเนี่ยนะมัน เข้าข่ายนะหรือว่า ใกล้เคียงกับคำว่า genocide นะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะ ศาลโลกก็เลยบอกว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยต้องพยายามที่จะหยุดยั้งหรือว่าถี่ถ้วน วิเคราะห์ ในการที่จะตรวจสอบนะการกระทำที่ถี่ถ้วนที่จะไม่สู่การเกิด genocide เกิดขึ้นหมายความว่าศาลโลกกำลังจะบอกว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยเข้าข่ายการกระทำที่เป็น genocide เพียงแต่ว่าณเวลานี้ยังไม่ได้บอกว่าอิสราเอลนั้นได้ทำ genocide นะแต่ว่าสิ่งที่อิสราเอลกำลังทำอยู่นั้นเนี่ยมัน เข้าข่ายหรือว่ามีโอกาสที่จะกลายเป็น genocide ได้นะเพราะฉะนั้น ใน2ประเด็นที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะฮะประการที่1ก่อนคำตัดสินของ ศาลโลกนี้เนี่ยนะฮะ คำตัดสินนั้นออกมาแต่ว่าการที่จะ นำไปสู่การปฏิบัตินั้นเนี่ยมีแค่องค์กรเดียวที่ทำได้ฮะก็คือตัวของ Security Council หรือว่าคณะมนตรีความมั่นคงนะที่จะปฏิบัติตามที่ศาลโลกนั้นได้ว่ามา ถ้าทาง Security Council เนี่ยไม่ปฏิบัตินะฮะ เรียกว่าคำตัดสินของศาลโลกนั้นก็แทบจะ ไร้ผลในทางปฏิบัตินะ ดังนั้น อิทธิพลของสหรัฐอเมริกาในอำนาจในการวีโต้ของสหรัฐอเมริกาใน Security Council เนี่ยนะฮะก็จะ สามารถที่จะ รักษาหรือว่าช่วยอิสราเอลนั้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะจาก คำตัดสินนะของทางศาลโลกนะแล้วก็ ประเด็นต่อมานะผมคิดว่านี่เป็นคำเตือนนะจากศาลโลกว่า อิสราเอลนั้นกำลังเข้าข่ายเรื่องของ genocide และหลังจากนี้ต่อไปนะฮะจนกว่าจะมีคำตัดสิน ใหญ่ออกมานะเรื่องว่าอิสราเอลนั้น genocide หรือไม่เนี่ยถ้ากับว่าถ้าอิสราเอล ได้รับคำเตือนนี้แล้วแล้วยังกระทำการ ลักษณะที่เป็น genocide ต่อไปนั้นเนี่ยนะฮะอิสราเอลน่าจะเรียกว่า จะต้องเผชิญคำตัดสินหมายความว่าหรือว่าจะรอดได้ยากที่จะถูกตัดสินว่าได้มีการกระทำ genocide เกิดขึ้นนะใน ปาเลสไตน์นะ ถ้าหากว่าคำตัดสินในวันข้างหน้านั้นออกมาเช่นนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นมาตรการเป็นก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานนะที่ทำให้ประเทศต่างๆนั้นจะต้อง ทำตามนะคือการ มองว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยกำลังละเมิดชีวิตหรือว่ากระทำ genocide เนี่ย ทางประเทศต่างๆนั้นต้องช่วยกัน หยุดยั้งนะ อย่างไรก็ตามฮะสิ่งที่น่าสนใจก่อนที่จะมีคำตัดสินในวันนี้เนี่ย ทาง อดีตประธานาธิบดีชิมอนเปเรสนะโดยที่ปรึกษาของเปเรสเนี่ยก็ได้บอกว่า ได้เรียกศาลโลกว่าเป็นก็เรียกว่าเป็น kangaroo court นะเป็นศาลจิงโจ้นะหมายความว่า ไม่มีอำนาจในการที่จะตัดสินใดๆเพราะอิสราเอลมองอย่างนั้นนะแล้วก็อิสราเอลบอกว่าที่จริงการตัดสิน ของศาลโลกนั้นเนี่ยควรที่จะไปตัดสินฮามาสเพราะฮามาสเป็นคนที่เริ่มเหตุการณ์ในวันที่ 7 ตุลาไม่ใช่มาตัดสินว่าอิสราเอลนั้นทำ ถูกหรือไม่นะฮะ แล้วก็อิสราเอลบอกว่าแอฟริกาใต้นั้นเนี่ยมีปัญหาการเมืองภายในนะจะมีการเลือกตั้งก็เลยมายื่นฟ้องทางศาลโลกเพื่อแลกคะแนนในเรียกคะแนน ในทางการเมืองครับผม นั่นก็น่าจะเป็นประเด็นที่พอจะสรุปได้จากสิ่งที่ศาลโลกได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับผม
เท่ากับว่านามิถามอย่างนี้ดี
ครับ
เท่ากับว่าเรามีความเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะเห็นโอกาสที่สงครามมันจะเบาลงหรือจะมีโอกาสในการพักรบหยุดยิงกันเกิดขึ้นค่ะ
ครับเนื่องจากเมื่อคำตัดสินของศาลโลกนั้นเนี่ย ไม่ได้บอกว่าให้มีการหยุดยิงตามที่แอฟริกาใต้นั้นเสนอไปนะใช่ไหม เพียงแต่บอกว่าให้อิสราเอลนั้นระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา จะ คาดหวังว่าสงครามมันจะยุติลงนะจากคำตัดสินของศาลโลกนั้นผมคิดว่ามันจะไม่เป็นเช่นนั้นนะฮะหมายความว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยก็จะยังคงดำเนินมาตรการหรือว่าในสงครามเนี่ยเช่นนี้ต่อไปนะแล้วก็ อิสราเอลนั้นก็พูดมาตลอดนะว่าคำตัดสินศาลโลกนั้นไม่มีผลต่อสงคราม นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่อิสราเอล จะสูญเสียไปจาก คำตัดสินของศาลโลกนั้นก็คือสูญเสียเรื่องความชอบธรรมในการทำสงครามจากการที่ทางศาลโลกนั้นได้บอกมาว่าให้ระมัดระวังการกระทำที่สุ่มเสี่ยงจะเกิด genocide หมายความว่า อิสราเอลนั้นเนี่ยเข้าข่ายแล้วนะว่ากำลังจะทำ genocide แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ยังทำอยู่อีกถ้าหากว่ายังมีคำเตือนแล้วยังทำอยู่อีกนะคงจะปฏิเสธได้ยากว่าอิสราเอลนั้นได้กระทำการ genocide แล้วดังนั้นถ้าถามว่าสงคราม จะยุติลงจากคำตัดสินของศาลโลกหรือไม่นั้นผมคิดว่าจะไม่ได้ยุติลงแล้วก็จะยังดำเนินต่อไปแต่ว่าหลังจากนี้มันจะกลายเป็นหลักฐานที่สำคัญนะสิ่งที่อิสราเอลทำนั้นจะมีผลต่ออิสราเอลในวันข้างหน้าครับ
ค่ะ บทบาทของในด้านอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของทาง UN หรือว่าทางสหรัฐเนี่ยจะมีอะไรจากนี้เพิ่มเติมไหมคะหลังคำตัดสินของศาลโลกเนี่ยค่ะ
ครับ แม้ว่าจะไม่ได้พูดชัดเจนว่ามันคือ genocide นะแต่อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงจะ genocide นะ ก็คงยังเป็นแรงกดดันไปทางสหรัฐอเมริกานะ หมายความว่าสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้จะเห็นด้วยกับอิสราเอลทุกอย่างนะ ทางสหรัฐอเมริกานั้นก็ต้องการถอยในหลาย ๆ เรื่องนะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะเป็นการสร้างนะเรียกว่าแรงกดดันนะจากทางสหรัฐอเมริกาไปยังฝั่งอิสราเอลได้ว่านะการกระทำของอิสราเอลนั้นเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงแล้วนะขอให้ลดการกระทำเหล่านั้นลงนะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อยู่ที่ว่าอิสราเอลนั้นเนี่ย จะทำตามหรือว่าจะยอมรับ ทำตามแรงกดดันที่จะถาโถมเข้ามานั้นหรือไม่นะประการที่สอง การเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาที่จะมีนะในปีนี้เนี่ยนะฮะ หากว่าอิสราเอลนั้นยังแสดงการกระทำคือการเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ต่อไปนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเป็นกระแสตีกลับไปยังทางนโยบายนะของ พรรค เดโมแครตนะของไบเดนในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะถูกฝั่งตรงข้ามนั้นหยิบมาใช้ในการโจมตีได้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังสนับสนุนชาติที่ว่า กำลังทำ genocide หรือว่าสุ่มเสี่ยงที่จะกระทำ genocide นั้นอยู่หรือไม่ครับผม
ค่ะนามิขอสรุปตามนี้เลยแล้วกันค่ะว่าคำตัดสินของศาลโลกวันนี้อะค่ะไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าไม่ได้เป็นตัวที่จะทำให้เกิดการหยุดยิงการพักรบหรือใดๆแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้เป็นการตัดสินว่าตัวของอิสราเอลมีความผิดในเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จริงแต่เป็นการแจ้งเตือนเฉยๆว่าหากอิสราเอลยังทำกระทำการสุ่มเสี่ยงที่ยังจะนำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั้นจะ
ครับ ครับ
โทษเกิดขึ้นทำนองนี้ไหมคะ
ใช่ครับทำนองนั้นฮะก็ ไม่ได้พูดนะว่าให้อิสราเอลนั้นหยุดยิง แต่หลายๆคนนั้นคาดหวังว่าทางศาลโลกนั้นนะจะตัดสินออกมานะโดยในการสั่งให้มี ceasefire นะแต่ว่าทาง ศาลโลกเนี่ยก็ไม่ได้พูดเช่นนั้นเพียงแต่ว่าบอกว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะในการใช้ กำลังนะด้าน การทหารนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้พูดเต็มปากเต็มคำว่าการกระทำอิสราเอลนั้นมันคือ genocide เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องใช้เวลาในการสืบสวนหาหลักฐานนะแล้วก็ใช้เวลาอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นปีนะถึงจะมีคำตัดสินนั้นใดๆนั้นออกมานะ แต่อย่างไรก็ตามฮะ ในสถานะของศาลโลกนะในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้น ศาลโลกมันจะแตกต่างจากศาล ในประเทศนะศาลในประเทศนั้นมีอำนาจอย่างเต็มที่ในการที่จะตัดสินดินแดนเรื่องราวในอาณาเขตนะแต่ว่าในกรณีของศาลโลกนั้นเนี่ยอุปสรรคสำคัญก็คือนะการบังคับใช้นะเพราะถ้าในประเทศเราจะมี หน่วยงานเช่นตำรวจนะหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยจะบังคับใช้กฎหมายใช่ไหมแต่ในกรณีของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนะคำตัดสินใดๆออกมาแล้วนะคำถามว่าใครจะเป็นผู้บังคับใช้ ใครจะเป็นผู้บังคับใช้ คำตัดสินหรือว่าหากว่าตัดสินว่าผิดกฎหมายของประเทศคำถามคือว่าใครนั้นจะเป็นคนบังคับใช้นั่นคือจุดอ่อนนะของ ตัวของกฎหมายระหว่างประเทศนะตัวขององค์การระหว่างประเทศนะที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันครับผม
มันมีอะไรที่พอจะคาดเดาหรือแน่ชัดได้ไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าหากอิสราเอลเนี่ย ยังคงกระทำการที่ถือว่าชี้นำไปทางการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ในคำตัดสินที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะฮะถ้าวันนี้เป็นเปรียบเสมือนใบเตือนนะเป็นใบเหลืองให้กับทางอิสราเอลแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้ายังคงกระทำรูปแบบเช่นเดิมนี้ต่อไปนะวันข้างหน้านั้นอิสราเอลนั้นก็จะ ถูกตัดสินว่าได้กระทำการจีโนไซด์นะในแผ่นดินของปาเลสไตน์นะฮะแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วมันก็จะมีบทลงโทษที่ออกมาแต่อยู่ที่ว่านั่นแหละฮะว่าจะบังคับใช้บทลงโทษนั้นอย่างไรนะ แต่ว่าณเวลานี้ก่อน นะผมคิดว่าคำตัดสินของศาลโลกเนี่ยมันได้ทำให้หลายคนนั้นเนี่ยเห็นแล้วว่านะ การกระทำของอิสราเอลนั้นเนี่ยมันกำลังละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะแล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการ จีโนไซด์หมายความว่าอิสราเอลนั้นต้องหยุดยั้งการกระทำเหล่านี้นะแล้วก็คำตัดสินนี้เนี่ยก็จะ เรียกว่าสร้างความชัดเจนหรือว่าเรียกแรงสนับสนุนนะจากผู้คนทั่วโลกนะที่กำลังเฝ้ามองเหตุการณ์ ในวันนี้อยู่นะ เพราะว่ามันมีเข้าเขาว่ากำลังจะว่าจะเกิดเช่นนั้นนะ แม้ว่าจะไม่ได้พูด ชัดเจนก็ตามนะแต่ว่าสิ่งที่เขาบอกว่า สิ่งที่เทคโนโลยีในสมัยนี้มันทำให้หลักฐานที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน ชัดเจนมากนะฮะเรื่องของคลิปเรื่องของ ตัวหลักฐานนะจากพยานต่างๆที่ให้เห็นว่าอิสราเอลนั้นได้ใช้ความพยายามในการที่จะถล่มทำลายนะบ้านเมืองในปาเลสไตน์นั้นเนี่ยนะอิสราเอลนั้นเนี่ย คือเราต้อง พูดในฝั่งของอิสราเอลเนี่ยอิสราเอลบอกว่ามันเป็น self defense หรือว่าการป้องกันตนเองใช่ไหมฮะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์ฮามาสโจมตีก่อนนะแต่ทีนี้ไอ้คำว่า self defense ตรงนี้เนี่ย คำถามว่ามันมี ข้อจำกัดหรือไม่ ข้อจำกัดมีแน่นอนก็คือว่าหลักการของความสัดส่วนที่มันเท่าเทียมกันนะฮะ แล้วก็ต้องไม่เป็นการทำการในลักษณะแก้แค้นนะแล้วก็ จะต้องนะไม่ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตนะผู้บริสุทธิ์ปรากฏว่าในสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนั้นเนี่ยอิสราเอลก็ได้กระทำสิ่งเหล่านั้นไปทั้งหมดเลยนะ ดังนั้น อาจจะชวนคิดนะว่ามันก็ทำให้คนหลายคนที่อาจจะไม่เคยสนใจเรื่องของอิสราเอลปาเลสไตน์นั้นกลับมาสนใจรอบนี้เมื่อเห็นจากการกระทำจากคลิป ต่างๆนั้นที่ออกมาเราก็เลยเห็นว่ามีผู้คนในโลกณเวลานี้เนี่ยมากมายนะฮะเขาอาจจะไม่ใช่คนมุสลิมอาจจะไม่คนอาหรับก็ได้แต่ว่าเป็นคนทั่วไปนะที่ว่า เป็นผู้ที่เชื่อในเรื่องของกฎระเบียบเชื่อในเรื่องของเสรีภาพนะว่ามันต้องมี rule of law เกิดขึ้นอิสราเอลนั้นจะกระทำเช่นนี้ไม่ได้นะจะต้องหยุดยั้งการกระทำหรือว่าต้องมีบทลงโทษต่ออิสราเอลมีผู้คนในโลกนะตามมหานครทั่วโลกณเวลานี้กำลังเดินขบวนเพื่อเรียกร้องให้มีการหยุดยิงนะหรือว่า ceasefire เกิดขึ้นให้มีการหยุดยั้งสงครามนะนี้เกิดขึ้นนะ อาจจะพอจะเพิ่มเติมได้ว่าคำตัดสินของศาลโลกวันนี้ก็จะไปสนับสนุน ข้อเรียกร้องของผู้คนทั่วโลกเนี่ยที่อยากจะให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้นในความขัดแย้งอิสราเอลกับปาเลสไตน์ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าสถานการณ์นี้ก็ยังคงน่าติดตามนะคะคำสั่งของศาลโลกในวันนี้อาจดูเหมือนเป็นใบเบิกทางในการให้
ครับ
ปรามให้อิสราเอลนั้นลดระดับความรุนแรงลงไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์รุสตัมมากเลยนะคะไม่ทราบว่าสุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากอะไรหรือว่าเพิ่มเติมตรงไหนไหมคะ
ครับผม ในความคิดเห็นของผมนะฮะทางอิสราเอลนั้นเนี่ยไม่ได้สนใจนะต่อกรณีของศาลโลกนี้มากมายนักอย่างที่บอกว่ามันมีจุดอ่อนของกฎหมายระหว่างประเทศจุดอ่อนของสถาบันระหว่างประเทศนะในการที่จะบังคับใช้กฎหมายอยู่นะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่านะทางอิสราเอลนั้นเนี่ยยังคง ยึดมั่นที่จะใช้มาตรการด้านการทหารหรือว่าสงครามนั้นต่อไปแต่คำถามว่าอิสราเอลใช้ มาตรการด้านการทหารเช่นนี้เนี่ย มันจะทำให้อิสราเอลนั้นบรรลุเป้าหมายทางด้านการทหารเป้าหมายทางด้านการเมืองหรือไม่นะ ปรากฏว่า ก็ยังไม่สามารถทำลายฮามาสได้และยังไม่สามารถช่วยตัวประกันได้แล้วก็ว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยก็กำลัง ล้มเหลวนะในเป้าหมายนะในการเข้าทำสงครามครั้งนี้มีแต่ชีวิตผู้บริสุทธิ์นั้นที่ได้สูญเสีย ชีวิตไปนะแล้วเราก็เรียกร้องนะที่จะให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้นนะให้มีการหยุดยิงนะนั้นเกิดขึ้นนะ นั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทาง กำลังเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่ในมุมมองของอิสราเอลนั้นเนี่ยว่ามองต่อคำตัดสินนั้นของศาลโลกนั้นอย่างไรนะอิสราเอลก็วันนี้อาจจะต้องแถลงถึงความไม่พอใจแล้วฮะว่าแล้วต้องออกมาแก้ต่างทุกข้อกล่าวหานะ ตั้งแต่ว่าศาลโลกนั้นมีอำนาจในการตัดสินใจตัดสินนี้หรือไม่นะแล้วก็เรื่องที่บอกว่ามาตรการที่ให้อิสราเอลนั้นหลีกเลี่ยงการกระทำที่สุ่มเสี่ยงที่ทำให้เกิด genocide อิสราเอลก็ต้องบอกว่าอิสราเอลต้องบอกว่ามันไม่ใช่ genocide แต่ว่า เป็นการที่อิสราเอลนั้นได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเข่นฆ่าใน innocent หรือว่าผู้บริสุทธิ์ก็พยายามที่จะต้องพูดนะแก้ต่างนะจากคำตัดสินของ ศาลโลกนะอย่างไรก็ตามฮะ คำตัดสินนี้เพิ่งออกมาเราต้องรอดูท่าทีเนี่ยอย่างละเอียดรอบคอบจาก หลายฝ่ายนะเพราะว่าในฝั่งของฮามาสฝั่งของปาเลสไตน์ก็ประกาศว่านี่คือชัยชนะคำตัดสินของศาลโลกวันนี้เนี่ยคือชัยชนะนะ เราก็ต้องดูว่าแล้วหลายๆฝ่ายนั้นเนี่ยรวมถึงอิสราเอลนั้นจะแถลงออกมาอย่างเป็นทางการอย่างไรต่อประเด็นนี้ครับผม
ค่ะอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะคะเรื่องนี้ยังคงต้องติดตามกันอยู่ค่ะเพราะว่านี่คือแค่เป็นใบเตือนแค่เป็นจุดเริ่มต้นยังไม่ใช่การสรุปของเนื้อหาทั้งหมดยังคงมีความเป็นไปได้ที่เรื่องราวจะเกิดขึ้นในปีนี้มากมายเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้น
ครับผม
หวังว่าโอกาสหน้าค่ะจะได้ร่วมพูดคุยกันใหม่ในประเด็นต่อไปภายในปีนี้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์รุสตัมมากเลยนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะและนี่คือเนื้อหาสั้นๆนะคะแต่ว่าถือว่าเป็นประเด็นด่วนประเด็นร้อนกันเลยในวันนี้อย่างที่ได้พูดคุยกันไปในรายการนะคะความตัดสินของศาลโลกในวันนี้ที่จริงๆแล้วหลายหลายคนและหลายฝ่ายคาดหวังว่าจะให้เป็นการ จุดเริ่มต้นในการยุติการหยุดยิงว่าทำให้เรื่องของสงครามนั้นเบาบางลงแต่จริงๆแล้วนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นค่ะนี่เป็นเพียงแค่ใบเตือนที่ส่งไปถึงอิสราเอลเท่านั้นหลังจากนี้เรายังมีอีกหลากหลายประเด็นหลากหลายเหตุการณ์ให้ติดตามกันค่ะในเรื่องของสงครามตะวันออกกลางนะคะเพราะว่า นอกจากนี้มันก็ยังมีความ การขยายวงของสงครามมากกว่าที่เราคิดกันตั้งแต่ตอนที่สงครามเริ่มต้นค่ะและแน่นอนว่าทาง Trader KP เนี่ยจะหยิบยกเรื่องที่สำคัญต่อสถานการณ์โลกเศรษฐกิจในวงกว้างมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ในปีนี้ถึงจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายแน่นอนว่าทุกเรื่องราวที่สำคัญนะคะ Trader KP จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นสำคัญสำหรับวันนี้นามิและทีมงานขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีของทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ